สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ คุณน่ะ มันเป็นพวกนักต่อต้าน ชอบความท้าทาย เป็นหน่วยทะลวงฟันใช่ไหม มีอะไรออกหน้าก่อนชาวบ้านเขา เปิดทาง สุดท้ายคนขโมยผลงานเอาไปหรือเปล่า แต่จริงๆเป็นคนรอบคอบนะไพ่ดีดออกมานะคะ วันนี้เราคงโชว์ให้เห็นไพ่กันไม่ได้ใช่ไหม เป็นคนที่มีความรอบคอบนะทำอะไรก็ยังไงก็คือจะต้องไขว่คว้าความสำเร็จมาให้ได้อะค่ะ เป็นคนที่ยอมลงทุนและลงแรง เป็นคนที่เอาอยู่กับทุกสถานการณ์ เจ็บแค่ไหนก็พร้อมที่จะต่อสู้ เพราะว่าได้สามดาบแทงหัวใจทะลุเลย ยังไม่ตายเลยค่ะ <laughs> อยู่ได้ยังไงจริงๆถามว่าเป็นทะลวงฟันไหม เป็นนักต่อต้านไหม ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น เป็นคนชอบความสนุกสนาน เป็นคนที่ชอบความอุดมสมบูรณ์นะ ชอบคือชีวิตที่สุขสบายอะอย่างนี้ดีกว่า แต่ก่อนที่จะถึงชีวิตที่สุขสบายเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ตามเป้าประสงค์ของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเป็นมิตรภาพดีเยี่ยมมากเลย ไม่ว่าจะทำการค้าทำอะไรนะ คุณมีลูกค้า คุณมีคน โอ้ย มีคนรัก มีคนที่จะอุดหนุนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ หุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนดีด้วยนะคะ ไม่ถึงกับเป็นหน่วยทะลวงฟันหรอกนะ แต่เป็นคนที่บทจะดื้อแล้วไม่เอาอะไรเลย คุณคืออยู่ดีๆ บทจะเบื่อบทจะทิ้งอะไรคุณทิ้งเอากลางคันเลยอะนะทำอยู่ดีๆเหมือนกับว่าทนจนทนไม่ไหวหรืออาจจะเป็นคนที่ในจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียคือความอดทนต่ำพร้อมฟาดพร้อมฟัน แล้วเป็นคนทำอะไรทำมือหนัก ถ้าเกิดพูดก็พูดแรงเลยนะคะ ภาระหน้าที่จะเยอะขนาดไหนไม่เคยเกี่ยงไม่เคยยั่นเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว เคยผ่านอะไรหนักๆมาแล้ว แล้วก็หลายคนเนี่ยโอ้โหมองเห็นสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นด้วยนะ รู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้มีเขาเรียกว่าลางสังหรณ์ค่อนข้างเข้มข้นเลยแหละ แล้วไม่ค่อยเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองนะบางทีอะนะคะ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย หลายคนหลายท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิด้วยก็ได้ ช่วยเหลือคน หรืออาจจะชอบช่วยเหลือคน หรือผ่านอะไรที่มันเป็นความเป็นความตายมาแล้วนะคะ เป็นคนที่ขี้เหงาไม่ใช่คน คือถามว่าดื้อไหม เป็นคนรักอิสระมากกว่า ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบนะคะ